ของ FC 4 ล้านว่าซั่น
สวัสดีครับเสี่ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ก็ฝันและล่ะฝันอะไรล่ะแล้วก็มาเรื่องก็ได้รถคันนี้แล้วมาให้ปู่ เนี่ยเหมือนนั่งอยู่หัน ผมนั่งอยู่หันผู้เดียวเขาเจ้าบ่อยู่จักคน
ค่ะ
ผมเล่นโทรศัพท์อย่างนั้น ผมไปเห็นควัน <laughs> คนขาวๆแล่นขึ้นไปเทิงคนนี้แหละครับ
อยู่หอปู่นี่บ่จ้ะ
ครับผม มันล็อกไว้เด้
อืม
ผมก็แล่นนำรถผมมาผมว่าเปิดเบิ่งได้ยินเสียงกึบบาดเดียว เอาบ่มีคนจักคนนั่นดอกโทรถามเขาอยู่ว่าอยู่หนองบัวลำภูพู้นว่าซั่น มาหนองบัวลำภูว่าซั่น เอาแม่นอิหยังมาอยู่นี่หั่นดอกว่าเป็น
อืม
บ่
ปู่บ่ได้ให้เป็นปู่เราไปส่องเบิ่งหน้าต่างบ่เห็นไผ
มา
อืม
นั่นล่ะผมเลยว่าเลขผมมันมีอยู่แล้ว11ตัวงวดนั้นนะครับ
ค่ะ
ที่ผมบอกไว้11ตัวมื้อนั้นผมบอก11ตัวก็มี90ของผมพอดี บัดนี้ธรรมดาผมก็สิถืออยู่แล้วล้านสี่ธรรมดาของผมนะครับ
จ้ะ
ครับ
ผมจะถูกของผมอยู่แล้วจังซี้นะครับ
เพราะว่าซื้อไว้แล้ว
ซื้อไปแล้วแค่
ล้านกว่า
ตัวละล้านสี่ได้แล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมาย้ำให้ผมอีก
อืม
ผมเลยว่าถ้าออก90อีหลี สิซื้อรถเจ็ดที่นั่งให้ปู่เด้อให้พาบริวารไปหั้นไปนี้จังซี้นะครับ
โอ้จ้ะ
ก็เลยได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอีหลี
ครับ
แล้วผมบ่นบายังบ่ได้ได้ผมก็เลยต้องไปซื้อนะครับ
โอ
ครับ
้
ธรรมดารถผมก็มีผมตั๋วเขาก็ได้ผมให้ขนาดให้น้องก็ได้เห็นบ่
ค่ะ
ครับ
ผมก็ต้องซื้อใหม่ไปเลยจังซี้นะครับ อันนี้ก็ 1,446,000 ครับ
สัจจะกับสัจจะกับต้องเป็นสัจจะเนาะครับเนาะ
ก็เหมือนว่าปู่เพิ่นมาย้ำให้เนาะเพราะว่าเสียก็ซื้อไว้แล้วล่ะ90เนี่ยถูกแล้ว
แม่น บัดนี้เพิ่นว่าบ้านเลขที่เสี่ยจวนเรียกว่าที่เสี่ยจวนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่ผม90พอดี
ครับ
นั่นแหละ ผมก็เลยถูกหลาย
ก็เลยไปเติมอีกก็เลยได้หลาย
เออ ก็ได้4 ล้านทุนผมล้านหนึ่งนะครับ
ดีใจน้ำเสียเพิ่น
อืม
ค่ะ
ผมเฮ็ดจั่งใดก็เลยได้อีหลีล่ะ ก็ถือว่างวดผมก็มีทุนแล้วจังซี้นะครับ
ค่ะ
ผมถูก50ตรงๆไม่ต้องกลับ75ตรงๆมัน90ตรงๆเลย
ค่ะ
ครับ
ตัว75ก็ได้ล้านกว่าบาทล้านสี่จังซี้นะครับ
ถูกทุกงวด
ถือทุกงวดผมบ่เคยพลาดจักงวดเลยครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกามาผมบ่เคยผิดจักงวดเลยครับ
ค่ะ
ยังเป็นงวดนึงหลายๆกว่าหมู่ <laughs> ได้ 4ล้าน
4 ล้าน
งวดที่ผ่านมาเนี่ยได้หลายกว่าหมู่เนาะค่ะได้
แม่น
4 ล้านกว่าแม่นบ่จ้ะ
ได้ 4 ล้านเลยนะครับเนาะ
4 ล้าน
งวดอื่นๆนี่มีแต่หลักแสน
หลักล้าน
ล้านคือกันครับ
หลักล้านแต่
หลักล้านแม่จ้ะ
หลักล้านคือ
ว่าแห่ง
บ่ได้หลายแล้วมีแต่ล้านสี่ขึ้นจังซี้ครับ
กันครับ
ค่ะ
ล้านสี่ แล้วมันได้4ล้าน
ครับ
งวดนี้สิได้หลายอีกแล้วงวดนี้ก็ได้ฝันแล้วแหม
อ๋อ
น่า
ฝันแล้ว
อ๋องวดนี้ฝันแล้วแม่นบ่ครับ
โอ้ค่ะ
นี้เสี่ยจวนฝันแล้วนะคะ
ฝันแล้ว
งวด งวดนี้สิได้หลายกว่าเก่าเนาะเสียเนาะ
แม่น
เสียวหลายกว่าเก่าแม่นบ่จ้ะ
ครับ
วันนี้มีโครงการคนละครึ่งกับปู่อีกบ่ค่ะ
บ่ ครับ
อ๋อวันนี้
มัน กับญาติกับพี่กับน้องหลายหลายจะได้ให้พี่ให้น้องบ้าง
โอ้บัดนี้
อืม
ครับ
สิกับพี่กับน้อง
ครับก็ได้ให้เขามาตลอดละพี่น้องก็ได้ให้ทุกงวดละครับแจกทุกงวดแจกพี่น้อง
ค่ะ จ้า
อ๋อครับ
เออผมไม่เคยเอาเปรียบพี่เอาเปรียบน้องจักเทียผมให้ตลอดครับ
ค่ะ โอ้ FC เพิ่นอยากฟังความฝันเสี่ยจวนแล้วค่ะ
เออคือ ฝันหลายขึ้นแล้วล่ะ เดี๋ยวผมต้องรอให้มันชัดเจนผมถึงจะมาบอกจังซี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมฝันว่าน้ำท่วมเมืองอุดรนี่ครับ
โอ
อ๋อนะครับน้ำท่วมเมือง
้
อืม
อุดรนะครับเนาะ
แล้วก็เห็นคนไปเล่นน้ำหลายๆมีแต่เด็กน้อยจังซี่นะครับ
ค่ะ
ผมเดินออกไปเบิ่งไร่เบิ่งนาจังซี่นะครับ
จ้า
บัดนี้เด็กน้อยเล่นน้ำยันทวนทวนทวนอยู่แก้ผ้าปาหำนี่ล่ะผู้ชายเด็กน้อยหลายๆบัดนี้เจ้าของนาถือไม้แส้มา
ครับ
สิมาตีเด็กน้อยที่ว่าหนีทำไมสิมาเล่นน้ำอิหยังหมู่บ้านก็หายไป หายสาบสูญไป3คนว่าซั่น
ครับ
อืม
เด็กน้อยหายไป3คนว่าซั่นเขาว่า ผมก็เลยว่า ผมเลยได้ยินว่า3แม่นบ่
ค่ะ
ผมก็คิดว่าเลขสิมี3กับ1แหละครับ
ครับ
อืม
อ๋อนะครับ
มั่นใจเลยล่ะครับว่ามี3กับ1ล้านเปอร์เซ็นต์เลยผมให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
มั่นใจมีสามกับหนึ่งอันนี้เป็นเลขวิ่งบ่ค่ะเสี่ย
เออ วิ่งเลยเลยครับ 3 กับ1 นะครับ
เสี่ยจวนยังมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่านะครับเด้อ
วิ่งสามกับหนึ่งเนาะ
เออ3กับ1มาล้านเปอร์เซ็นต์แหละครับ
3กับ1 นะครับ
อืม
3กับ1มาล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่านะครับเด้อ
จวน ให้เลขขยันเนาะ
เออมันฝันจังซั่นดิ
เลขขยัน
ฝันจั่งใดก็บอกจังซั่นนะครับ
ครับ
ผมต้องเอา ผมเน้นคุณภาพนะครับ
ค่ะ
เออผมจะบ่บอกสุ่มสี่สุ่มห้าแต่ว่า
วิ่งสาม
คิดว่ามา 3กับ1ครับ
กับหนึ่ง
ครับ
เออแล้วจับคู่ให้
ล้านเปอร์เซ็นต์
เออ ถ้าว่ามีในนี้บ่ต้องซื้อครับ
ค่ะ
อ๋อนะครับ
บ่มีในนี้ห้ามซื้อ
คันบ่มีในนี่ห้ามซื้อนะครับเนาะ
เออห้ามซื้อเด็ดขาดเพราะว่ามันสิบ่ถูก
ครับ
เออ
ครับ อือฮึ
ห้ามซื้อเลขผมรอรับได้เลยจังซี้นะครับ
อันนี้ก็
ครับ
อืม
นี่ตัวจับคู่นี่บ่ทันได้มีบ่จ้ะ
มีอยู่แต่ผมจับให้อย่างละ5คู่แค่10ตัวครับงวดนี้
ค่ะ
อ๋ออย่างละห้าคู่นะครับ
ผมให้01ครับ
ให้01นะครับ
วันนี้ปะค่ะ
ครับครับ
วันนี้ 01เนาะ
01
01นะครับ
เออ01 21ครับ
01
01แล้วก็
21
21
แล้วก็31ครับ
แล้วก็ 31
31
41
41
41
91ครับหลักหนึ่งมีแค่นั่น
อันนี้ก็เป็น
9
เออหลักหนึ่งมี 5 ตัว
91 นะครับ
เลขเสี่ยจวนเพิ่นนะครับเนาะ
ครับนี่ครับ แล้วก็หลัก3ด้วยครับเด้อ30ครับ
30
มามื้อที่สองเพิ่นก็ย้ำยังตัวเก่าคือเก่าเด้อครับเด้อ
30 นะครับ
33ครับ
ครับ
33
33นะครับ
34ครับ
34
34ครับ
เสี่ยจวนเพิ่นได้ฝันว่าน้ำท่วมเมืองอุดรครับ
35
35นะครับ
39ครับ
39
นั่นแหละ
อันนี้คือเป็นเลขเสี่ยจวนเพิ่นนะครับเนาะ
เอา เพราะว่าเรา
เออ
เลขขยัน3กับ1นี่ก็เราก็ต้องมีติด3ติด1เนาะจ้ะ
แม่นครับต้องติดซุมนี้ครับแต่ว่าติดซุมนี้ก็บ่ได้เงินแล้วบ่ได้ซื้อตัวอื่น
ค่ะ
อันนี้ก็อายุเสี่ยจวนเพิ่นนะครับเด้อ
ครับ
เออ
กับพศเกิดเพิ่น
เออผมปล่อยไปผมต้องเน้นคุณภาพนะครับต้องมีของผมต้องแน่นอนล่ะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ถ้ามี3กับ1คือผมถูกเลยเลขนะครับ
ค่ะเน้นตัวใดแน่บ่น้อค่ะเสี่ย
อันนี้ผมสิให้ FC เพิ่นหาเอาผมสิบ่ฟันให้หาบ่ถูกจัง
ครับ อันนี้ก็
ครับ
ซี้นะครับ
อันนี้คือจับคู่มาให้แล้ว
เออไผมักตัวใดเอาต้องติด3ติด1 เท่านั้นล่ะครับ
ครับ
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเสี่ยจวนฟันธงไห้คือว่าคันซื้อเลขของเสี่ยจวนที่ให้ไป10คู่นี่ถือแน่นอนแม่นบ่คะ
ถือแน่นอนครับแต่ว่าก็ขออภัยหลายๆมันถือทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ครับผม
ครับโอ้โหนะครับเสี่ยจวนนะครับ
เอ อขออภัยหลายๆเพราะว่าจะถือทั้งบนทั้งล่าง
ถึงทั้งบนทั้งล่างเลย
นี่มากคำนี่ล่ะ
เออขออภัยหลายๆเด้อที่
นะครับเนาะ
ผู้บ่เคยถือสองที่อาจก็สิถือสองอันบัดนี้ล่ะมันเลย
ค่ะโอ
นี่ล่ะ
ครับ
สาธุเอาพี่น้อง FC ฟังเบิ่ง
เสี่ยจวน
ครับ
ครับ
ขออภัยแล้วเด้อค่ะมันจะมาทั้งบนและล่าง
เออ
ครับ
นะคะ
เออ
แต่ว่าเสี่ยเรา
อันนี้อายุเพิ่นนะครับเนาะ
นี่แนวทางของเสี่ยจวนนะคะ
บ่เน้นบ่ฟันให้นะคะ
บ่เออให้ FC
อันนี้
บนก็ว่าจะมา
เพิ่นหาเอาจังซี้นะครับ
อ๋อให้ FC หาเอา
บนมาล่างนะงวดนี้
อันนี้คือเลข
นะครับเนาะ
นะคะ
เพิ่นนะครับเพิ่นเสียง3กับ1
ให้
หาเอาค่ะหา
FC หา
เออคือ
เสี่ยจวนไม่จับคู่ให้นะคะ
เลขของผมน่ะ ผมมั่นใจล่ะครับบ่จั่งเว้าไปเนาะ
ให้ FC หา
ค่ะ
ครับ
เอานะคะว่า FC ชอบตัวไหนนะคะ
ผมอยากให้ FC เพิ่นถูกหมดมันจะได้ หายทุกข์หายจนน่ะครับผม
ครับ
ครับ
ถ้าตามผมบ่มีจนล่ะครับผม
เอาบังบ่
ก็คือเสี่ยจวนเพิ่นเป็นผู้ให้อยู่แล้วนะครับเนาะ
ให้อยู่แล้วครับผมให้
ครับ บ่มีกัก
ผมลงทุนเองด้วยครับ
ครับบ่มีกักครับ
ครับ
อืม
ก็คือเป็นเลขเจ้าของลงทุนเองก็ต้องเอาให้เด็ดที่สุดนะครับเนาะ
เด็ดที่สุดครับผมยังบอก
ครับอืม
ก็บอกตัวเจ้าของซื้อนี่ล่ะ
ครับ
แม่นครับ
เนาะ ค่ะ
ผมบอกตัวนี้แหละ
อันนี้คือเลขเราฝันความฝันของเราเองครับ
เอออาจจะมีเพิ่มเติมหรือบ่มีก็แต่ของผมบ่มีทิ้งเลยครับผม
ครับ
ค่ะ
ซื้อไว้แล้วจังซี้นะครับ
โค้งสุดท้ายจะมีอีกอยู่เนาะค่ะเสี่ย
ครับ
ครับเออบ่ห่าเที่ยก็บ่มีห่าเที่ยก็มีจัง
โอ
ครับ
ซี้นะครับ
ครับ
้ค่ะค่ะ
อืม แต่ว่าผมบ่มีเปลี่ยนครับเลขผมบ่มีเปลี่ยน
บ่มีเปลี่ยนเด้อค่ะเด้อ
นี่นะครับเลขเสี่ยจวนบ่มีเปลี่ยนนะครับ
คืองวดที่แล้วเราก็ให้แต่ต่องวดเลยครับงวดที่แล้วก็ยังเข้าเป๊ะๆคือเก่าครับ
แม่น ให้จั่งใดก็ให้จั่งซั้นเลยจั่งซี้นะครับ
ครับ
ครับ
บัดนี้มีอั่นผู้หนึ่งเด้ว่าเสี่ยโทรมาเพิ่นอยู่บ้านเรานี่ล่ะ
ครับครับ
เพิ่นไปเอาเมียทางอื่นเพิ่นได้เมีย ใหม่จั่งซี้ครับ
ครับ
เพิ่นเลยโทรมาเฮียเจ้าคือถูกหลายแท้เจ้าฝันจั่งใด แล้วกูก็ฝันว่ากูได้ดูดนมเขาว่าซั่นดอกงวดนั้นเนาะงวด 90น่ะ
<laughs> ครับงวด 90
ครับ
เอ้ยคือได้กินอิ่มกินเต็มแท้
ครับ ครับ
ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
งวดนี้ผมก็สิเอานำเฮียเด้จักแสนจักล้านเด้อเฮียเด้อว่าซั่น
ครับ
เอ่อ
เอาตัวฝันแล้วบ่บ่แล้วผมดูดอีหลีว่าซั่นดูดนม
ครับ
ผมได้เมียแม่ลูกอ่อนว่าซั่น
โอ
มันจะไป้หาเลี้ยงเด็กน้อยกินเด้อบ่แม่นแนวเด้หั่นน่ะ
อ๋อนะครับ ครับ
<laughs>
เอออันกูเฮาฝันแหม
ครับ ครับ
ครับ
ตัวบ่ได้เฮ็ดอีหลีจังซี้บ่มันบ่ถูกต้องนะครับ
ครับ
ครับ
ไปเลี้ยงเด็กน้อยกินแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้ผมฝันน่ะนะครับงวดวันหนึ่งผมฝัน
ครับ
ว่าได้กินอิ่มกินเต็มแม่นบ่ผมบอกแม่นบ่เขาเจ้าว่าคือฝันแม่นแท้จังซี้นะ
ครับ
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 ค่ะ
อันนั้นเลขผมก็มี3กับ1ครับ
ค่ะ3กับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ
3 กับ 1นะครับมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็ คือเสี่ยเพิ่นได้วิ่ง3 กับ1 เด้อครับเด้
แนวทางเด็ดๆนะครับของเสี่ย
ครับ
อครับ
จวนนะครับ
ผู้ใดคันอยากโชคอยากหมานก็ตามเสี่ยเพิ่นนะครับเด้อวิ่ง3กับวิ่ง1ครับ
เออขอโทษหลายๆล่ะที่ว่ามันสิถูกบนล่างเมื่อล่างเด้อ
ครับ
ก็
ย้ำคักแล้ว
นะครับ
เออก็
ค่ะ
ย้ำนะครับเสีย
ย้าน FC เพิ่นตกใจเพิ่นเคยถือแต่บนแต่ล่างจัง
ค่ะ
ครับ
ซี่นะครับ
คันถือบนก็คือ
ครับ
เสียเพิ่นก็ย้ำให้นะครับ
ถือบนถือล่างก็คือถือล่างเนาะค่ะ
แม่นอันนี้มันสิถูกนำกันหมดจังซี่ก็เลยขอโทษขออภัยมาณที่นี่นะครับ
โอ้อันนี้ถือทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ผม
จ้าโอ้สาธุสาธุค่ะ
ครับ
เออ
ขอให้ได้โชคได้
ให้อภัยค่ะคันวาง
ครับ
ลาภนะครับเนาะ
เออ
เออ
ได้แน่นอนล่ะครับไม่ผิดหวังตามผมนะครับ
ครับ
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 ถูกทุกงวดด้วยครับของผม
ครับ
เออบ่พักบ่หลุดจักเทื่อนะครับ
ซื้อติด3ติด1รอรับเงินได้เลย
FC คนใดคันตามเสี่ยจวนก็บ่ผิดหวังครับ
รอรับได้เลยครับใครอยากหยังก็ซื้อกินได้เลย
ค่ะ
มื้อนี้ดวงดีแล้วล่ะมาพ้อเสี่ยเพิ่นนะคะ
ครับ ซื้อเลขผมได้สั่งกินก๋วยเตี๋ยวได้เลยจังซี้ครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ก่อนผมสิห้ามบัดนี้ผมบ่ห้าม
ซื้อแล้วนอนรอรับตังค์เลย
ครับ
งวดนี้ก็สั่งกินก๋วยเตี๋ยวได้คือเก่าเด้อครับเด้อ
<laughs> ได้คือเก่าอยากกินลาบ
งวดนี้
ไว้อยาก
กินก้อยก็กินได้จังซี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ป้ายแดงก็ไปจองไว้เลยมันว่าค่ะ
ได้ครับได้ๆ
ครับ
มั่นใจฟันธงแล้วเนาะค่ะ
เออมั่นใจได้ว่าก็มีเลข10ตัวแล้วมันต้องมี11ตัวครับรอบที่แล้ววันนี้มี10 ตัว
โอ้วันนี้ลดให้
งวดที่แล้วมี11ตัวนะครับงวดนี้
เออวันนี้มี10 ตัว
ลดให้เหลือ10 นะครับ
ให้เสี่ยได้ครับ
ค่ะมี10ตัว10คู่
นี่นะครับผม
แต่คิดว่าต้องถูกล่ะครับ
ค่ะ
ครับ
เออผมต้อง ฝันอีหลีจั่งซี้ผมจั่งมาจั่งซี้ครับ
ครับ
เลขผมบ่ได้บ่แม่นเลขนั่งเอาเดะครับเลขนอนเอาเลขผม
ครับ
ค่ะ
แหม
ครับ
นอนเอานะ
อันนี้นอนเอาเนาะค่ะ
นอนเอาครับมีผู้เดียวบ่คือหมู่ของผมนอนเอาจั่งได้จั่งซี้นะครับ
ครับ
ฝันเนาะค่ะ
เลขฝันเลขนอนเอาครับ
ค่ะ
เพราะว่าบ่นอนก็บ่ฝันเด้
แม่นๆสินั่งฝันมันก็บ่คือ
ครับ
อยากว่าอยากให้ FC เพิ่นถูกทุกคนผมอยากให้มันได้อีหลีเออ
ค่ะ เลขนอนเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเลขนอนเอาค่ะ
เออเลขผม
เราบ่ได้นั่ง
แม่นเลขผมปล่อยออกไปต้องมีคุณภาพครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่เป็นอาหารก็ต้องผ่านอย.ล่ะครับ
ครับ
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 <laughs> ปานนั้นล่ะครับ
ค่ะ
เออคนชอบตัวไหนถ้าไม่ชอบเหมือนผมก็ให้ติด1ติด3ไว้ครับ
ว่าจะติดไว้เนาะค่ะ
แม่นแต่ FC เพิ่นมักตัวใดก็เอาเลยบ่เป็นหยังครับแต่ให้ติดซุมนี้ไว้ถ้าบ่ติดซุมนี้บ่ได้กินเลยเดะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ฟังเอาเด้อค่ะเสียจวนเพิ่นก็บอกคักบอกแน่แล้ว
เออ
ครับเบอร์เสี่ยที่ใส่มาก็น่าสงสัยนะครับ19ก็ได้เออบ่สังเกตเบิ่งครับ
เด้อมีบ่ บ่รู้จักบ่เบอร์
<laughs> สังเกต
1982 นะครับ
ครับเนื้อ 1982นะครับเด้อเบิ่ง
เออ เออ
1982
8320 ก็มี
ครับ
8320นะครับ
ครับ
เออเพื่อมัน
เออ
ติด 3เลยนะคะ
ถูก
โปรดสังเกตเบอร์เสี่ยที่เสี่ยเพิ่นใส่มาเด้อครับเด้อก็ส่ำ
83
ก็ส่ำฟันธง
ถ้าถูกเออๆหาเพิ่นได้เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เออก็อยากให้ได้ทุกคนล่ะ
ครับ
เสี่ย
เพื่อ
ครับ
เราบอกว่าอยากรวยนะให้ซื้อเอาอยากรวยก็ตามเสี่ยเพิ่นเด้อพี่น้อง FC ค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ
ต้องให้ถูกทุกคนล่ะครับ
นี่ก็เป็นแนวทางของเสี่ยจวนนะคะ
วิ่ง 3วิ่ง1นะคะ
เออเข้านาปานแล้วก็สิได้มาหากันเนาะ
ค่ะ
ผมอนุญาตให้
ครับ
กอดกันได้ครับ
ครับ
ครับ
ต้อง
จ้าเนาะค่ะ
ต้องฉีด2เข็มห่างกันเข็มที่2ต้อง14วันเลยจะถึงกอดผมได้นะครับ
ครับ
ครับ
ผู้ใดมีใบว่าฉีดครบ2เข็มได้กอดเสียจวนได้นะคะ
ก็เสียจวนได้นะครับเนาะ
แม่นครับได้ๆๆไปไสก็บ่อะไรแต่คนหลายอะไร
ผู้หญิงก็ให้กอดบ่เสียโอ้
แม่น
อนุญาต
อนุญาตให้หมดครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าแฟนแม่บ้านสิอนุญาตบ่ค่ะ
ขอ ขออนุญาต
อนุญาตเพิ่นบ่ว่าครับ
ถามนำหน่อยนะครับเด้อ
ครับ
มี FC ถามมานะครับว่าเสี่ยจวนยังโสดบ่ครับ
เหมือนมันก็ว่าสวดหลา เออมีเมียเป็นหลายแล้วดิ
อ๋อนะครับ
<laughs>
ก็อยากให้
แต่ว่าเพิ่มได้เยอะเต้บ่โสด
เออ เออ
ก็คือบ่โสดนะครับเนาะ
แม่นมัน
นี่นะครับเสี่ยจวนเพิ่นบ่ได้โสดโสดนะครับ
<laughs>
เสี่ยจวนไม่ได้โสดนะครับ FC นะครับเด้อ
เออ มันเป็นบ่าวใหญ่ซื่อๆ
ครับ
เป็นพ่อน้ำสองเขาเอิ้นพ่อน้ำสองพุ่นดิ
ครับ
กุมารใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่าป้าก็เป็นตาสร้างตั้งชื่อเฮาไปทั่วที่
ครับ
กุมารใหญ่แล้ว
ทั่วแดน
ครับ
บอกเลขแม่น
จังว่าคือบอกเลขแม่นแท้เลขนอนเอาว่านี่แหม่
ครับ
บ่นางคือหมู่เด้ค่ะ
บ่เป็นเลขนั่งเอาคือเพิ่น
ครับ
<laughs> อยากเลย
ได้ฟังเสี่ยจวนทั้งได้โชคได้ลาภทั้งได้ม่วน
ครับ
แม
นะคะคลายเค่รียดเนาะค่ะ
น
ค่ะ
ได้โชคได้ลาภมาทุกคนล่ะครับผู้ใดเบิ่งคลิปนี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
คิดว่าต้องถูกทุกคนล่ะครับ
ค่ะ
เออซื้อไว้หาผู้ใดเห็นลอตเตอรี่
นี่ก็เป็นแนวทางของเสี่ยจวนนะคะ
เออถ้ามีเขาที่น้องผมไปก็ดีขึ้นกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
รางวัลที่หนึ่งให้ FC เอาไปเลยนะครับผม
ครับ
ยกให้ FC เลยงานก็ได้
ครับ
ค่ะ
งานวันนึงก็มีคน
อ่ะ ให้เบิ่งตัวเลขอีกครั้งค่ะ
มาทวงผมเลยว่าผมถือ10กว่าล้านบ่แม่น
ครับ
แต่คนบ้านม่วงอยู่ข้างกันเพิ่นถือลอตเตอรี่12ล้านบ่แม่น
สาธุเอาโลดค่ะเสีย
ค่ะ
ผมถูกครับ
ครับ
ผมถูกจริงๆคือ4ล้านนะครับ
อ๋อนะครับเสี่ยจวนถูกจริงๆ4 ล้าน
แต่ว่าคนอยู่ใกล้กันถูก 12 ล้าน
ครับรู้จักกับเขาพร้อม
นะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ดาดผมปืดบาทเดียวอย่าแม่นผมถือ
ครับ
คันแม่นนั่นเสี่ยจวนถือเพิ่นก็จะบ่ถือกเอาแบ่งเพิ่นก่อนเนาะ
แม่นมันก็สิบ่ถือ
เอา
ค่ะเนาะ
เออ
งวดนี้เสี่ยจวนจังค่อยเสียเอา
บ่ผมบ่เอาจาก FC คือเก่าครับผมบ่เอารางวัลที่หนึ่งผมบ่อยากได้ครับ
โชคลาภ บ่
เออ
เพิ่นเอารางวัลอื่นค่ะ
ผมเอารางวัลอื่น
ค่ะ
เออ
เอาอันคันเสี่ยจวนบ่ได้อยากได้อันเอามาทางแอดมินก็ได้เด้อจ้ะ
บ่อยากได้รางวัลที่หนึ่งมันได้น้อยผมอยากได้หลายกว่านั้นเนาะ
เจ้
ค่ะ
วันนี้เสี่ยจวนเราเสียวหลายๆกว่าเก่า
ครับได้อยู่หรอกครับก็อยากให้พี่ให้น้องคนมีมันทุกคนล่ะเออว่าแต่ผมได้
ค่ะสุดท้าย ค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณเสี่ยจวนเนาะค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ก็ขอ
ขอ
นะครับ
ที่มาแบ่งปันแนวทางในงวดวันที่1 ตุลาคมนะ
ขอบคุณเสี่ยจวนมากๆนะคะ
คร
ค่ะเสี่ยจ
คะ
ับก็ขอขอบบุญขอบคุณเสี่ยหลายๆนะครับเนาะที่เพิ่นให้แนวทางครับ
วนนั่นฝากพี่น้อง FC เพิ่นนะค่ะ ค่ะ
ครับ FC ทุกท่านนะครับผู้บ่ทันได้เคยถือ
ค่ะ
งวดนี้ถือซะ ให้ถือทุกคนนะครับผม
ค่ะ
ครับ
อาจจะเป็นบนเป็นล่างด้วยนะครับงวดนี้
ค่ะ
ค่ะ
ขอให้ FC ของผม ร่ำรวยทุกคนแหละครับผมจะพา FC ร่ำรวยทุกท่านครับผม
สา
ค่ะ
เอาละนะสาธุ
สาธุครั
ร่ำรวยทุกคนนะครับร่ำรวย
บสวัสดีครับสวัสดีคร
ครับผัมครับขอบคุณ
บ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ต่อมาแล้วครับ
ตัวท็อป 1.9
ครับก็เสี่ยจวนเพิ่นให้ได้ให้แนวทางเรียบร้อยแล้วครับเนาะก็ตามที่แอดมินได้ทายได้ ติดตามให้ FC นะครับเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยหรือแตงโมพารวยนะครับเด้อครับเลขเสี่ยจวนก็มีนี่นะครับเด้อก็ ให้แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อที่จวนเพิ่นให้แนวทางครับก็วิ่ง3กับวิ่ง1ครับ ก็คือรอรับได้เลยครับชุดนี้ก็ได้รอรับได้เลยคือสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยครับเสี่ยจวนเพิ่นบอกมาแบบนี้นะครับเนาะแอดมินก็ต้องเว้าตามครับ ครับคันเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับเด้อครับก็ เสี่ยจวนมันบอกว่า 01 21 31 41 91 30 33ครับ ครับก็ตามนี้นะครับเนาะนี่ก็เป็นเลขของเสี่ยจวนครับ ครับก็คันอายุเพิ่นเนาะครับเนาะก็ FC ถามหาอายุเพิ่นก็อายุ54ปีครับเกิดพ.ศ. 10ครับ ครับ เลขที่เสริมมาก็34 35 39นะครับเนาะที่เสี่ยจวนเพิ่นให้มา ก็ตามนี้นะครับเนาะนี่ก็ อายุของเสี่ยจวนนะครับ54ปีกับ10ปีเกิดพ.ศ. 10 2510ครับ เลขที่เพิ่นให้ก็34 35 39ครับก็ตามนั้นเนาะครับเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เก้แตงโมพารวยกับ ยิ้มแล้วรวยครับ ครับ ขอบบุญขอบคุณสำหรับ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อสวัสดีครับ